วันนี้เรามีสมาชิกมาห้าคน ตอนนี้เขาเปลี่ยนท่าเรือนะครับ เราก็มาถึงเกาะขามนะฮะ สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวเราเดินไปจุดชมวิวกัน ตรงนี้ก็วิวสวยอยู่นะ ถ้าเราบอกว่าทางมัน adventure ก็ไม่มีใครมากับเราอะดิ ถึงแล้วครับ จุดชมวิว โอ้ สูง เดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สัตหีบนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเกาะขามนะฮะ
เกาะขามเป็นเกาะที่มีรูปทรงเป็นรูปตัวเฮดและก็ยังอยู่ในความดูแลของทหาร แต่เขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถไปเที่ยวได้ครับ เราสามารถที่จะซื้อตั๋วข้ามเกาะได้ที่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยครับ
อันนี้ที่ขายตั๋วก็ผู้ใหญ่คนละสามร้อยนะฮะ เด็กสองร้อยห้าสิบ วันนี้เรามีสมาชิกมาห้าคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ด้วยกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นรถไป
หลังจากที่เราซื้อตั๋วกันแล้วก็ต้องนั่งรถสองแถวไปที่ท่าเรือกันต่อครับ ใช้เวลาในการนั่งรถประมาณสิบนาทีฮะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนท่าเรือนะครับ มาขึ้นที่ท่าเรือ
ในอดีตที่ใครไปเกาะขามก็จะต้องไปขึ้นเรือที่เขาหมาจอใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาได้เปลี่ยนมาขึ้นเรือที่ท่าเรือแสมสารมารีนาแทนแล้วครับ ซึ่งที่ท่าเรือนี้ก็บรรยากาศก็ใช้ได้ครับ สวยไม่แพ้ท่าเรือที่เขาหมาจอเลย
เป็นไงครับหนุ่มๆ
อ่า
ไม่ได้มานานแล้วรู้สึกยังไง
เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย เหมือนได้กลับมาเป็นสิบสี่อีกครั้งอ่ะสิบสี่อีกครั้งอ่ะอารมณ์นั้นเออประมาณนั้นอารมณ์
สี่ครั้งเลยเหรอ <laughs> หายไปกี่ปีเนี่ย หายไปสิบห้าปี
ไม่ได้มาหลายปีมากเกาะขามเนี่ย ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวข้ามไปที่เกาะนะฮะ ก็เราต้องต่อแถวครับ ขึ้นเรือก็เป็นเรือต่อเรือนะ ขึ้นจากลำนี้เดินลงไปแล้วก็ไปขึ้นลำโน้น ขึ้นก็ adventure นิดๆนะ
เจอมากเลยวิบากมาก
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยต้องใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยนะครับที่นี่ไม่งั้นเรือไม่ออกนะ อย่าอย่าไปหยิบของเด็กมาใส่ดิ นี่ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของเด็กใช่ไหม
การนั่งเรือไปเกาะขามเราจะใช้เวลานั่งเรือประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ
เรามาถึงที่เกาะขามแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาตอนน้ำลงนะ ตอนขึ้นท่าเรือก็จะขึ้นแบบทุลักทุเลหน่อย บันไดก็ จะชันมาก ขึ้นแบบทุลักทุเลอยู่ เราก็มาถึงเกาะขามนะฮะ สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะ ตอนนี้เป็นช่วงน้ำลงก็ถือว่าก็ ไม่ขี้เหร่ฮะ แต่ถ้าน้ำขึ้นจะสวยกว่านี้เยอะ ถ้ามาตอนน้ำลงมันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่ผมมาตอนน้ำลงนะ มาเกาะขามก็ไม่เคยเจอน้ำลงขนาดนี้ ขนาดขึ้นเรือยังลำบากเลยอะ เกาะเกาะขามเนี่ยก็เป็นเกาะที่ผมชอบเกาะหนึ่งนะ เมื่อก่อนเป็นเกาะที่มาบ่อยมาก เป็นเกาะที่ผมมาหัดดำน้ำที่นี่เลยนะครับ มาตั้งแต่ว่ายน้ำไม่เป็นจนตอนเนี้ยไปดำสกูบ้าไปอะไรสารพัดแล้วนะ เป็นเกาะที่รักมากเกาะหนึ่งนะ แต่ก็ห่างหายจากการมา ไปหลายปีมาก เกาะขามนี่ก็เป็นอุทยาน ใต้ทะเลเกาะขามด้วยนะฮะ สมาชิกของเราก็กว่าจะขึ้นเรือมาได้นะ นานพอสมควร อ้าว นึกว่าจะนอนบนเรือ
<laughs> ติดติดรถติด
ในอดีตนะครับ การมาเที่ยวเกาะขามของผมนั้น ไม่มีแม้กระทั่งท่าเรือ และก็ไม่มีสะพานที่โด่งดังในโซเชียลอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ในตอนนี้ครับ แต่ว่าการที่มีสะพานและก็มีท่าเรือนั้น ก็ทำให้การที่มาท่องเที่ยวเกาะขามนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดี และธรรมชาติของเกาะก็ยังสวยงามอยู่อย่างเช่นเดิมครับ
ว้าว ขนาด พายุเข้ายังน้ำใสเลย
หอยนางรมไหม
โอ้โห เยอะว่ะอุ้ยหอยนางรมเยอะ เฮ้ย ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเรียบแล้วเนี่ย นี่ดีนะอยู่ในเขตทหารเนี่ย ตรงนี้มีประตูโดเรมอน เปิดไปเจอชิซุกะว่ะ
<laughs> ไม่มีที่จะมีแต่น้ำทะเล
เออ น้ำใสอยู่เหมือนกันนะ
เป็นประตูที่เราเปิดออกไปแล้ว เราจะ ได้เห็นถึง ธรรมชาติที่เรานึกจะไป นะครับ ก็ อากาศถือว่าดีครับไม่ร้อนลม ก็เย็นดีสบาย น้ำก็ค่อนข้างใส น่าจะเหมาะกับการ ดำน้ำ
ไปเดินดูดีกว่าไหม ลักษณะนี้เดี๋ยวน่าจะเดินไปดูเอ่อนิโม่ได้เลยไม่ต้องดำเราเนี่ยจำได้ว่าเนี่ยอยู่ในแถวคอตรงนี้แหละน่าจะเดินไปดูได้เลย
บ้าน
ไม่ต้องดำหรอกดูจากสภาพแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาที่นั่งกันก่อน นี่ก็บรรยากาศชายหาดตอนน้ำลง เดี๋ยวเราดูตอนเที่ยงเผื่อน้ำมันจะขึ้นเยอะ
และบนเกาะขามนี้ก็ยังมีเสื้อชูชีพไว้ให้เราใช้บริการฟรีครับ มีเตียงผ้าใบ อุปกรณ์ดำน้ำเสื่อ น้ำดื่ม แล้วก็อาหารอีกมากมายครับ ไว้คอยบริการเรา แล้วก็ยังมีโต๊ะที่นั่งอีกมากมายด้วยฮะ
เรารอน้ำขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปจุดชมวิวกัน ทางเดินก็เดินเลยห้องน้ำมานะครับ ก็เดินตรงไปเลย เดินไปตามทางก็เดี๋ยวจะไปถึงจุดชมวิวนะฮะ เดินมาถึงก็เจอทางออกก่อนเลยนะ
มันมีสองทาง
เราเราไปขวาเราไปขวาเนี่ย
นี่สิ
อันนี้ไง
เราไปขวา
จุดชมวิว
อันนี้จบแล้วไงเดินกลับแล้ว เดินกลับแล้ว
โอ้เนียนงี้เลยเหรอ่ะง่ายไปเปล่า
เดินกลับแล้วเนี่ย
เฮ้ย
มุมนี้สวยใช่ไหม
เออ
มองกลับไปตรงนี้สวยอยู่
ได้
ได้อยู่
หมดแล้วหินหินหายหมดแล้ว
ใกล้ละอีกพักหนึ่งอีกพักหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกพักหนึ่งเราก็น่าจะดำน้ำกันได้แล้วล่ะ นี่ครับทางเข้าจุดชมวิว ไปทางนี้นะครับ ถ้าไปทางขวาเนี่ยก็ น่าจะไปไหนตอนไหนเลย เอ้าทำไมมันไม่รอดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันจะไม่ขำไง
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวจะเป็นธรรมดาไป
อ้าวแล้วทำไมแกรอดอ่ะโอ
ไม่อยากขำไง
นี่
เนี่ยสอง
อ้วนอ่ะธรรมดาโลกไม่จำ
สองผัวเมียเขา
เริ่มได้เรื่องแล้ว เริ่มเริ่มหายใจแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไกลหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้หนูจำได้ว่ามันร้อนมาก ร้อนเพราะมันไม่มีลมค่ะ พี่แขกถ้าไม่ไหวก็บอกโอแล้วกันให้โอขี่หลัง <laughs> ชวนมานี่ค่ะ
เอ้ยไม่เมื่อกี้แค่แหย่เฉยพี่แขกเป็นคนอยากมา
ถ้าไม่ไหวก็พี่แขกยกมือเดี๋ยวโอขี่หลังลงไป
เราแค่แหย่เฉยๆเออเดี๋ยวไปยืนรอตรงทางออกได้ปะ เดี๋ยวไปยืนรอตรงนั้นนะ
แล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมเพิ่งมาถึงกันอย่างนี้เหรอ
อืมทำไมเดินกันช้าจังเลย
ดูทาง
<laughs>
ดูทางแต่ละอัน
จะ adventure ไปไหนวะ
เพิ่งจะถึงทางขึ้น
ครับเราก็มาถึงทางขึ้นแล้ว เดินเป็นทางลาบมาสักไกลนะ มุดไปมุดมา ก็มาถึงทางขึ้น ตรงนี้ก็เป็นเชือก
ไหนแกบอกไม่ร้อนฉันจำได้ว่ามันร้อน
แช่แช่ก่อนแช่ก่อน
อยากให้โลกจำปะล่ะ
นะ
ถ้าอยากให้โลกจำก็ไปยืนถ่ายบนยอดนู้นแหละ
อุ้ยตรงนี้ลมเย็นจังเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็วิวสวยอยู่นะ
ตกมือไม่ได้เหรอตกมือได้นะลืมไป ลืมตัวอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย
บอกว่าสง
ลืมตัวอยู่เรื่อยเลย
เบ็ด
สงสัยจะได้ของแถมแล้วด้วย
เบ็ดเบ็ดเราก็ไม่ได้เอามาจะมาตกหมึกที่นี่เลยเหรอ
นี้ป่ะที่เขาว่ามีฉลาม
ใช่ไหมน่าจะแถวนี้หลังเกาะก็เดี๋ยวมองบนจุดชมวิวน่าจะเห็นมั้ง เขาบอกว่า มีฉลามอยู่สองตัวหลังเกาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจอไหม
เหนื่อย
เป็นเป็นเพราะเราหายใจไม่ทันเองมากกว่าไม่ใช่ออกซิเจนน้อยลงหรอก
เฮ้ยน้อยลงน้อยลงจริงดิ
น้อยลงแต่มันต้องสูงเยอะๆไง อันนี้มันไม่สูงขนาดนั้น
ไม่เคยดูไอ้ไอ้เนี่ยของทิเบตอ่ะมันบอกว่าออกซิเจนน้อยมากนะทิเบต
โอ้โหอันนั้นมันสูงตั้งกี่พันเมตรอันนี้มันแค่ระดับหลักร้อยเมตรมันเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะ
ใช่
ทำให้แบบร่างกายแข็งแรง
ไม่น่ารวม จริงๆนะ ไม่น่ารวมตัวขึ้นมาเลย
ในทาง
อย่าเพิ่งคิดท้อสิ
ถ้าเราบอกว่าทางมัน adventure ก็ไม่มีใครมากับเราอะดิ
แล้วอ้วนแกไหวไหม
ไหวเปล่าพี่แขก
ไหวพลาดแล้วเรา
โอเคทรมานพี่แขก
เฮ้ย โปรแกรมกูที่จะไปภูกระดึงกูยกเลิกแล้วนะ
อ้วนเป็นอะไร
ไม่ต้องมาชวนกูแล้ว
นี่มันยังไม่ได้กึ่งภูกระดึงเลยนะ
ก็ได้หนึ่งเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ
เหนื่อยที่
ถึงแล้ว ข้างหน้าก็ถึงแล้ว
เอาคุณไม่เหมือนที่อื่นอีก
โอ้ย
อันนี้ยังไม่ใช่นี่มีจุดหนึ่ง
นี่จุดตรงนี้มันเป็นจุด
ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นจุดพักเฉยๆ
โอ้
โอ้ย
เหนื่อยแล้ว
โอ้ยตรงนี้เย็นสดชื่น
โอ้ยได้มีลมหน่อย
โอ้ตรงนี้สดชื่น
โหสูงมาก
โอ้
พี่แขกไปหล่อแล้วอะ
รีบรีบ
พี่แขกรีบ
ไปครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเราก็เหลืออีกนิดนึงนะฮะ ทางก็ไม่ชันเท่าไหร่
ไม่น่ามีผมไม่มีใครขึ้นมากับเราเลยเนาะ อืม
เราก็เดินมาไม่ไกลเท่าไหร่นะ มันแค่ชันนิดหน่อย มันก็เลยดูเป็นแบบเหนื่อยหน่อย เนี่ย
ทางลง ทางลงแล้ว
เราก็น่าจะมาถึงแล้วจุดชมวิว
ชยโย
อ๋อยังไม่ถึง
หมดแล้ว โอ้ย
<laughs> ถึงแล้วครับจุดชมวิว โอ้ สูง โอ้สูงมาก
พักไปก่อนเลยนะ
นี่ก็ลมเย็น
เป็นไงบ้าง บอกความรู้สึกหน่อยครับ
สุดยอด ตอนแรกว่าจะไปต่อที่ภูกระดึง สงสัยจะพอแค่นี้แหละ
หมดสภาพ เออรับรับยาอมสัก หน่อยไหมครับเผื่อจะ หาย ไม่ไม่สนใจยาอมเหรอครับมีเอ้ามีเหลือสองเม็ดแล้ว
อะไรอะ
มี มีหลายเม็ด
ไอ้ลูกไอ้นั่นนี่ว่ะ
มะกำป่ะจ๊ะ
ไม่ใช่
ลูกอะไร
มันคล้ายๆลูกข่อยอ่ะมันคล้ายๆลูกข่อย
เนี่ยมันเป็นฝัก
ดูใบมันเป็นเป็นขนขนไหม
ไม่เป็นจ้ะ
ถ้าใบไม่เป็นขนขนไม่ใช่
อืม
ข่อย
นี่ไงมันเป็นฝัก
ไม่รู้ลูกอะไร
เม็ดมะกำป่ะไม่รู้อะอะไร ตอนก่อนมันเคยมีกรอะไรท่องวะอะไร
อืม ลองกินดูดิ
ไอ้บ้าอยู่เพื่อตายแกจะมาวางแผนฆ่าฉันตรงนี้ไม่ได้นะ
เอา ก็อยากรู้รสชาติ
เอาดิ
ไม่เอาอ่ะอยากรู้เฉยๆยังไม่ได้อยากกินนี่
เม็ดสีสดดิสีสวยเนาะ
จะชิมให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเพื่อกินแล้วตายทำไงอ่ะ
ก็ตายไง
เอา
ทางลงก็ ชันอยู่เหมือนกัน
พอลงมันก็เลย ทำระยะขา
แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
โอ้ยลงมาเจอผีเลยเว้ย ลงมาเจอผีหลอกเลยเป็นไง
อะไรมากูดผี ถ้าใครก็มาทำเปไว้ให้อย่างดีเลยเนี่ย นะ
สักพักนึงหักล้มมาเย็ดข้างล่างขึ้นไปอย่างนั้นหมดเลย
พาเทลงไปหมดเลยไง
แล้วมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยดิ
ไปหนา เฮ้ย
เดี๋ยวเราเดินกลับไปดูกันครับว่าน้ำขึ้นหรือยังพอที่จะดำน้ำได้ไหมครับทุกคนตอนนี้ก็น้ำขึ้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศชายหาดตอนน้ำขึ้นตอนนี้นะครับ วันนี้น้ำก็ไม่ได้ใสเหมือนทุกทีที่เคยมานะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้มันเป็นหลังพายุนะ มันก็เลยไม่ใสเท่าไหร่ แต่ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วฮะ ไปแล้วหนึ่งคน
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้า ลงลงไปแป๊บเดียวได้ปลาหมึกแล้วเหรอ เฮ้ย ไปตกหมึกมาตอนไหน
กินสดๆเลย
ตาก ตากแห้งเรียบร้อยด้วยนะ เดี๋ยวเราลงไปดูใต้น้ำกันครับว่าปะการังที่เนี่ยยังจะโอเคอยู่ไหม
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got
ครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วฮะ
น้ำน้ำขึ้นอย่างนี้นึกถึงตอนแบบไป
อันนี้ก็เป็นเรือเที่ยวสุดท้ายเลยนะ หลังจากที่เราไปดำน้ำมาเมื่อกี้ก็ เออก็ยังมีช่วงที่มีปะการังสวยอยู่นะ โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่ฮะ